ก็กราบสวีดัสสวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม MAXCOSS กันอีกแล้วนะครับผมนะ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับรับเงินเข้า TrueMoney Wallet กันแบบฟรีๆเลยนะครับผมนะ ก็แอปนี้ก็เป็นกิจกรรมนี้เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่เคยร่วมกิจกรรมนี้นะครับผมนะเพื่อนๆนะครับรีบเข้าร่วมเลยนะครับเพราะกิจกรรมนี้จะหมดกิจกรรมแล้วนะครับผมนะใครที่ยังไม่ได้เข้าร่วมนะครับรีบเข้าร่วมเลยนะเพื่อรับเงินฟรีๆนะครับเข้า TrueMoney Wallet กันแบบโดยตรงเลยนะครับ ก็วิธีการเข้าร่วมก็ง่ายเลยนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมนะเมื่อเพื่อนกดลิงก์ที่ผมให้นะครับ มันก็จะมีเขียนว่าให้เราร่วมแคมเปญนะครับแล้วก็ให้ดาวดาวน์โหลดนะครับใครที่ยังไม่มีแอป TrueMoney Wallet นะครับให้เพื่อนๆนะครับกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับหรือว่าใครมีแล้วก็กดเข้าร่วมแคมเปญนะครับเมื่อเพื่อนกดเข้าร่วมแคมเปญปุ๊บนะครับมันก็จะให้เราโอนเงินหนึ่งบาทนะครับนะครับผมนะก็ให้เพื่อนโอนมานะครับเมื่อเพื่อนโอนมาเสร็จสับเรียบร้อยนะเพื่อนๆจะได้ ได้รับกุญแจฟรีๆนะครับข้างบนซ้ายมือตรงนี้เลยนะครับนี่กุญแจตรงนี้ไว้ทำอะไรนะครับก็คือกุญแจกุญแจกิจกรรมนี้นะครับผมนะ มามันจะใช้เปิดหีบสมบัติในนี้นะเปิดหีบสมบัติก็จะได้รับเงินสดนะครับเป็นเงินเข้า TrueMoney Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับผมนะ ก็ กิจกรรมนี้ก็ง่ายเลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะเล่นก็เพียงแค่เราเก็บดอกกุญแจข้างบนซ้ายมือตรงนี้นะครับผมนะเมื่อเพื่อนเข้ามาครั้งแรกนะมันจะมีให้เพื่อนนับหนึ่งดอกเลยนะครับผมนะหนึ่งดอกนี้ก็สามารถนำมาเปิด เปิดหีบฟรีๆกันนะครับวิธีการเปิดหีบฟรีๆก็ง่ายนะครับให้เพื่อนกดเริ่มล่าสมบัติได้เลยนะครับนี่กดได้เลย เมื่อเรากดล่าสมบัติมาแล้วนะไม่มันจะมีให้เราเปิดหีบเห็นไหม เราก็ไต่ระดับไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราขึ้นมาถึงหีบอันนี้นะครับหีบอันใหญ่นะเพื่อนจะได้เงินรางวัล เยอะมากนะครับนะมีโอกาสได้ถึงหนึ่งร้อยบาทเลยแต่ถ้าเปิดหีบธรรมดาตรงนี้นะเป็นหีบไม้ธรรมดานะครับมันก็จะมีโอกาสโอกาสได้รางวัลสูงสุดก็คือห้าสิบบาทนะครับนะนี่วิธีการเล่นง่ายๆแล้วกดเข้ามาที่หีบเลยนะมันก็จะชี้ลูกศรให้เราเมื่อเรากดมาแล้วนะมันก็จะมีหน้าขึ้นอย่างนี้ให้เราเห็นไหมนี่ห้าสิบบาทสิบบาทห้าบาทสามบาทถ้าได้เป็นรูปกะโหลกนี้ก็คือว่าเราจะไม่ได้รับเงินนะครับส่วนตัวตรงนี้ก็เอาเอาไปดูดูหนังกันได้ฟรีๆเลยนะถ้าเราเปิดได้เนาะโอเคนะวิธีการเล่นก็เกิดกดล่าสมบัติได้เลยนะครับโอเคเรากดมานะ เมื่อเรากดมาแล้วนะมันจะมีรถให้เรานะเลือกหีบนะนี่เราก็เลือกหีบได้ทั้งหมดอ่าอ่าหกหีบเลยนะเราก็สามารถเลือกได้โอเคผมจะเลือกข้างล่างสุดนะครับซ้ายมือนี่ โอเคเราก็เลื่อนมาปุ๊บแล้วเราก็กดเปิดหีบสมบัติได้เลยนะครับ นี่เมื่อเราเปิดมานี่เราก็จะได้นี่ตอนนี้ผมได้เป็นกะโหลกนะครับก็คือจะไม่ได้รับเงินรางวัลนั่นเอง นี่ก็กดมาอีกนี่เราก็สามารถเปิดหีบได้อีกได้เลยนะครับ สำหรับใครนะครับที่อยากจะรับกุญแจฟรีๆเพื่อนก็กดลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะเมื่อกดก็จะรับกุญแจฟรีๆครับหนึ่งดอกนะครับมาเปิดหีบได้รับเงินสดกัน นี่อันนี้เราได้มาสามบาทแล้วนะครับผมนะเมื่อเรา ได้มาสามบาทก็คือเราต้องสะสมเหรียญตรงนี้ให้ครบอ่ายี่สิบเหรียญครับเมื่อเราครบเราก็ได้ยี่สิบบาทเข้า True Money Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับ นี่มันก็มีบอกตอนนี้ผมมีอยู่แปดเหรียญแล้วนะครับนี่ข้างล่างตรงนี้นะครับเรากดมาดูได้ถ้าเราสะสมครบยี่สิบเหรียญเราก็ได้ยี่สิบบาทเข้า True Money Wallet ในทันทีเลยนะครับนี่ส่วนกองใหญ่ตรงนี้ครับเรากดดูได้ นี่มันก็จะมีเขียนบอกเรามีโอกาสได้ทองคำด้วยนะมูลค่าห้าสิบสตางค์นะครับก็ราคาก็ประมาณเกือบน่าจะ สองสาม พันเลยนะครับ นี่ก็ตามนี้เลยนะครับนี่เปิดดูเรามีโอกาสได้ถึง หนึ่งร้อยบาทเลยทีเดียวมาดูกันว่าผมจะได้ถึง ห้าสิบบาทกันหรือเปล่าหรือว่าหนึ่งร้อยบาทนะครับนี่เรากดมาได้นะครับกดเลยนี่เราก็ได้มาสิบบาทแล้วนะครับผมนะ นี่ตอนนี้ผมก็เหลือเจ็ดดอกนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดมาให้ดูให้ดูเพื่อนจนหมดเลยนะครับนะมาดูกันว่าเราจะได้เงินทั้งหมดกันกี่บาทนั่นเองนะครับนี่กดมา ปุ๊บเราก็หมุนเปิดไปได้เรื่อยๆเลยนะครับถ้าดอกกุญแจเรายังเหลือนะครับ กิจกรรมนี้ก็ได้เงินจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะใครยังไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมแนะนำให้รีบเข้าร่วมเลยนะครับกิจกรรมนี้ใกล้จะหมดเวลากิจกรรมแล้วนะครับนะใครยังไม่ได้เข้าร่วมแนะนำให้รีบเข้าร่วมเลยนะครับนี่ตอนนี้เรามียี่สิบแปดบาทแล้วนะข้างล่างนี่ มาดูกันว่าทั้งหมดปุ๊บเราจะได้ทั้งหมดกี่บาทนั่นเองนะครับโอเค อันนี้เราก็จะเลือกหีบตรงกลางนะครับมาดูกัน นี่ได้เพิ่มมาอีกห้าบาทนะครับ ก็เป็นสามสิบสามบาทแล้วนะครับนะมาดูกันว่าเราจะถึงห้าสิบบาทกันหรือเปล่านะครับนี่โอเค นี่เราก็หมุนมาอีกนะครับเราก็เลือกได้เลยเอาหีบอันไหนนะครับ นี่เอาหีบท้ายสุดนี่ได้มาห้าบาทก็ถือว่าโอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นหีบอันใหญ่นะครับอ่าเราก็เลือกได้อีกนะครับ นี่เลือกได้อีกเลยนะครับ ปึ๊บกดมา ปึ๊บเอากองสุดท้ายเลยนะครับ ปึ๊บ นี่ได้สิบบาทนะครับถือว่าโอเคนะครับนี่ผมเกือบได้ห้าสิบบาทแล้วนะครับผมได้เพียงแค่สามบาทผมก็จะถอนได้ห้าสิบบาทแล้วนะครับ โอเค เรามีโอกาสได้ห้าสิบบาทอยู่นะครับ ปุ๊บได้ห้าเหรียญนะครับเหลือโอกาสสุดท้ายนะครับมาดูกันว่า เราจะได้อ่าห้าสิบบาทหรือเปล่านะครับโอเค ปึ๊บเอาตรงกลางนะครับซ้ายมือ ปึ๊บได้สิบบาทนะครับถือว่าโอเคนะครับ เมื่อเราได้แล้วนะครับเรากดปิดเปิดหีบสมบัติต่อนี่ผมมีอยู่ประมาณหกสิบสามบาทเดี๋ยวผมจะถอนให้เพื่อนดูกันนะครับนี่เรากดมาได้เลยตรงนี้ แล้วเราก็กดแลกเงินได้เลยนะครับนี่กดแลกเงิน ปึ๊บนี่แลกได้แล้วแลกสำเร็จแล้วครับเรามาดูกันว่าเงินจะเข้าหรือเปล่า ตอนนี้ผมมีอยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับนะเดี๋ยวเราคอยดูนะครับ ว่าเงินมันจะเข้ากันหรือเปล่านะครับ ขอออกไปแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเข้าใหม่นะครับ ออกแล้วเข้าใหม่นะครับ เอารับแป๊บนะครับ ปึ๊บ มาดูกันว่าเงินจะเข้าหรือเปล่านะครับ กดมาที่รายการ นี่ผมก็มีอยู่ สองร้อยห้าสิบเก้า บาทแล้วนี่เงินก็เข้ามา หกสิบ บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ นี่ก็ได้เงินฟรีๆแน่นอนครับ กิจกรรมนี้ก็ได้เงินแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนวิธีการหา True Money Wallet ขั้นต่อมานะ เพื่อนๆสามารถหาจากการ กดตรงนี้ได้นะครับ นี่ Lucky Buck นะครับ นี่เพื่อนๆสามารถ มากดลุ้นรับตรงนี้ได้นะ วิธีการหาฟรีๆเงินเข้า True Money Wallet โดยตรง เพื่อนๆสามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เมื่อเพื่อนเข้าร่วมนะ เพื่อนๆก็ ก่อนจะเข้าร่วมเพื่อนๆต้องมีตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ตอนนี้ผมมีสิทธิ์อยู่ศูนย์นะครับ ใครมีตรงนี้ก็สามารถกดเข้ามาลุ้นรับเงินรางวัลได้นะครับ แจกถึง หนึ่งหมื่น บาทกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ ก็ลองมารับเงินกันฟรีกันนะครับ ส่วนกิจกรรมต่อมานะครับ มัน มัน มันมีตรงนี้ให้เรานะครับ เราลองเลื่อนตรงนี้ดูได้นะครับ นี่มันเขียนว่าภารกิจพิชิตบัตร True Money นะครับ นี่เรากดมา เมื่อเรากดมานะ มันจะมีให้ภารกิจให้เราทำเห็นไหม เนี่ยเมื่อเราทำผ่านนะครับ เราก็จะได้ลุ้น ตู้คีบนั่นเองนะ ผมเคยสอนเพื่อนๆไปแล้วนะครับ ใครยังไม่ได้ดู ไปดูย้อนไปดูคลิปเก่าได้เลยนะครับ ผมเคยสอนทำภารกิจตรงนี้แล้วนะครับ เมื่อเราทำนะครับ เราจะได้คีบนะครับ คีบตังตรงนี้เลยนะครับ คีบฟรีๆเลยนะครับผมนะ นี่ก็เป็นวิธีการหาเงินเข้า True Money Wallet แบบโดยตรงแบบง่ายๆเลยนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ให้เรา ทำภารกิจตรงนี้ให้เสร็จนั่นเองนะครับ วิภารกิจที่แนะนำเลยก็คือตรงนี้นะ เป็นภารกิจที่ทำได้ฟรีด้วยนะครับ ใครไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมเคยสอนเนาะ นี่สอนหาเงินเข้า True Money Wallet นะครับ แบบโดยตรงนะครับ ก็ไปทำกันได้นะครับผมนะ ก็โอเคนะครับผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้วันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมนะ ผมก็สอนเพื่อนๆหาเงินเข้า True Money Wallet แบบโดยตรงกันนะครับผมนะ ก็ถ้าใครนะครับชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับผมนะ แล้วก็กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะสำหรับใครที่อยากเล่นกิจกรรมนี้ก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะ เมื่อเพื่อนๆกดเข้ามาก็ให้เพื่อนๆกดเข้าร่วมแคมเปญ เมื่อกดเข้าร่วมแคมเปญเสร็จนะก็ให้เพื่อนโอนมาได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนโอนเพื่อนจะได้รับดอกกุญแจฟรีๆนะครับหนึ่งดอกเลยนะครับผมนะ โอเคก็สำหรับวันนี้ในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมนะ สวัสดีครับ